อัตราลดหลายครั้ง อัตราลดหลายครั้ง ก็มันจะเกิดขึ้นกับ ส่วนมากจะเป็นร้านค้าที่เขา ลดให้ อีกนะลดให้อีก สังเกตคำว่าอีกนะอีก นะ อีก เป็นการลดหลายครั้งหรือเรียกว่าส่วนลดซ้อนก็ได้นะเรียกว่าส่วน ลด ซ้อนนะตัวอย่างนี้ พยายามอ่านให้ออก ที่นอนหลังละ สามหมื่นสองพัน บาท ลดให้สมาชิก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดให้อีก อีก หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าซื้อตั้งแต่สามหลังขึ้นไป และถ้าจ่ายเป็นเงินสดจะลดให้อีก สี่เปอร์เซ็นต์ ประยุทธ์เป็นสมาชิกร้านค้าเป็นสมาชิกก็ได้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อที่นอนห้าหลัง ก็ซื้อตั้งแต่สามหลังก็จะได้ลด หกเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ซื้อห้าหลังแสดงว่าเขาได้ หกเปอร์เซ็นต์ นี้ด้วยนะ และชำระเป็นเงินสดนะชำระเป็นเงินสดก็ได้อีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะ ตัวอย่างในโจทย์นี้ก็คือลดให้อีก หกเปอร์เซ็นต์ นะ หกเปอร์เซ็นต์ นั้นหลังเนี่ย ของ ราคาที่เหลือนะ ของราคาที่เหลือจากการลดครั้งแรกนะส่วน สี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็ของราคาที่เหลือนะต้องเข้าใจโจทย์แบบนี้นะอีกนะก็ของราคาที่เหลือ จากการลด ครั้งที่สองนะ ลดครั้งที่สองเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ของราคาที่เหลือจากการลดครั้งแรก ลดครั้งที่สามก็กี่เปอร์เซ็นต์ของราคาที่เหลือจากการลดครั้งที่สองก็แปลว่ามันลด มันเป็นช่วงๆมามันเป็นช่วงๆนะมันไม่ใช่ หกเปอร์เซ็นต์ ของราคาเต็ม ไม่ใช่ สี่เปอร์เซ็นต์ ของราคาเต็มในการลดครั้งต่อไปนะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นของราคาที่เหลือ ไอ้ราคาเต็มมีครั้งเดียวคือลดครั้งแรกเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาเต็ม นะ ต้องเข้าใจโจทย์แบบนี้ก็เรียกว่าส่วนลดซ้อนนะเพราะฉะนั้นก็ถามว่าทั้งหมดเนี่ยได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์จะเอา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาบวกกับ หกเปอร์เซ็นต์ มาบวกกับ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เจ็ด หกบวกสี่ได้สิบ บวกสิบห้าได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถามว่าได้ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่หรือไม่คำตอบคือไม่ใช่นะไม่ใช่ของราคาเต็มนะไม่ใช่นะเพราะว่าไอ้ตัว หกเปอร์เซ็นต์ กับ สี่เปอร์เซ็นต์ มันลดจากราคาที่เหลือ ซึ่งมันจะย่อมน้อยกว่าราคาเต็ม หกเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่เหลือย่อมน้อยกว่าราคาเต็ม สี่เปอร์เซ็นต์ ของราคาที่เหลือย่อมน้อยกว่าราคาเต็มเพราะฉะนั้นการลดจริงๆไม่ใช่เท่ากับ สิบห้า บวก หก บวก สี่ ซึ่งคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาเต็มไม่ใช่นะ แล้วได้ลดทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์เขาอาจจะถามอีกนะเดี๋ยวจะแสดงตัวอย่างให้ดู สิ่งที่เขาถามในโจทย์คือราคาจ่ายจริงราคาจ่ายจริงเราก็ต้องรู้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หนึ่งบาทนั้นลดไป ศูนย์จุดหนึ่งห้า แล้วมันเหลือเท่าไหร่เหลือเราก็ต้องตอบไปได้เหลือมันคือ ศูนย์จุดแปดห้า วันตัวเลขนี้สำคัญสำหรับเราเพราะก็ราคาจ่ายจริงก็ต้องจ่ายตามราคาที่มันเหลืออยู่ใช่ไหม หกเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะ หกเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เราก็นึกถึงตัวเลขตัวแรกคือ ศูนย์จุดศูนย์หก ซึ่งตัวเลขนี้เราจะไม่ค่อยใช้ในวิธีการคิดลัดนะ ส่วนตัวเลขหลังเนี่ยใช้ก็คือเหลือจากหนึ่งร้อยเหลือก็เก้าสิบสี่ถ้าหนึ่งบาทเหลือ ศูนย์จุดเก้าสี่ ก็จะเป็นตัวเลขนี้ อ่า ส่วนตัวเลขนี้นะลดลงไปก็ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ต่อหนึ่งบาทนะเหลือก็จะเป็น ศูนย์จุดเก้าหก นะตัวเลขนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มาคิดนะราคาจ่ายจริงก็คือราคาเหลือสุทธินั่นแหละนะ จ่ายจริงนะก็เท่ากับนะโจทย์ข้อนี้ให้ระวังนะราคาโจทย์บอกหลังละ ที่นอนหลังละค่อนข้างแพงเป็นที่นอน หนาๆที่มีกระปริงอะไรประมาณนั้นนะ จ่ายจริง สามหมื่นสองพัน นี่มันหนึ่งหลังแต่ในโจทย์เนี่ยประยุทธ์เนี่ยเขาซื้อที่นอนกี่หลังตรงนี้อย่าลืมคูณห้านะเป็นราคาที่จ่ายจริงนะ สามหมื่นสองพัน คูณห้านะอันนี้ระวังโดนหลอก เป็นราคาที่ ไม่ใช่จ่ายจริงเป็นราคาเต็มของของสินค้านะ แล้วก็ประยุทธ์เป็นสมาชิกไหมประยุทธ์ที่มาซื้อห้าหลังเนี่ยเป็นสมาชิกร้านค้าไหมเป็นเป็นก็จะได้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราจะไม่คิด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะคิดเป็น ศูนย์จุดแปดห้า นี่คือราคาที่ประยุทธ์ต้องจ่ายหลังจากการลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอา ศูนย์จุดแปดห้า ต่อหนึ่งบาทเนี่ยไปคูณนะ ต่อหนึ่งบาทไปคูณตรงนี้นี่คือเหลือนะ ไอตัวแรกเนี่ยมันคูณกันได้เท่าไหร่นะฮะ สามหมื่นสองพัน คูณห้าเนี่ย สามสอง สามสอง คูณห้าเนี่ย มันคือ หนึ่งแสนหก นะ หนึ่งแสนหก อันเนี้ยราคาของไม่หนึ่งแสนหก ลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือเท่าไหร่ก็เอา ศูนย์จุดแปดห้า ไปคูณก็จะเหลือไม่ถึง หนึ่งแสนหก แล้วนะ แล้วก็ ซื้อตั้งแต่สามหลังขึ้นไปได้ลดอีก หกเปอร์เซ็นต์ ว่าตัวเลขตรงนี้ ลดครั้งที่หนึ่งไปแล้วนี่นะตัวเลขที่เหลือเนี่ยก็ไปคูณด้วย หกเปอร์เซ็นต์ ก็ที่เหลือก็ ศูนย์จุดเก้าสี่ ตรงนี้นะ ศูนย์จุดเก้าสี่ แล้วก็ถ้าจ่ายเป็นเงินสดได้ลดอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ คูณด้วย ศูนย์จุดเก้าหก นะคูณกันให้เสร็จตรงนี้ก็จะเป็นราคาที่เขาจ่ายจริงนะคูณด้วยจุด แปดห้า คูณด้วยจุด เก้าสี่ คูณด้วยจุดเก้าหก เท่ากับ อ่าเขาก็จ่ายจริง หนึ่ง สอง สอง เจ็ด สอง หกจุดสี่ บาทนะ นี่คือ จ่ายจริงค่าที่นอนจากราคาเต็มก็คือ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท นะทำแค่นี้นะทำแค่นี้ส่วนลดซ้อนนะการลดครั้งหลังและลดจากราคาที่เหลือ เอาละ ทีนี้ได้แล้วนะ ตัวอย่างนี่ได้คำตอบแล้ว ทีนี้ถ้าโจทย์เขาถามต่อนะถามต่อ ตกลงการซื้อครั้งนี้ ประยุทธ์ได้ลด กี่บาท ได้ลดกี่บาทนะ เราก็เอาราคาเต็มเนี่ย ลบราคาที่จ่าย นะเนื่องจากเราคูณ เราคิดราคาที่จ่ายไปแล้วจากตัวอย่างเมื่อกี้นะตัวสีแดงเนี่ยเราก็เต็มก็คือ สามหมื่นสองพัน คูณห้าเนี่ยคูณแล้วได้แสนหกอยู่นะ แสนหกก็ลบด้วย หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบหกจุดสี่ บาทนะ ลบ ก็เท่ากับ สามเจ็ดสองเจ็ดสามจุดหก บาท นี่คือที่เขาได้ลดนะ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ก็คิดเอาตามหลักความจริงนะว่า อืมราคาเต็มแสนหกจ่ายไปเท่านี้ก็ได้ลดกี่บาทนะคิดแบบนี้นะได้ลดกี่บาท ทีนี้ถามถ้าเขาถามต่อนะ ทั้งหมดที่มีการลดอยู่สามครั้งนะได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์ นะได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์ การคิดว่าได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์นะ นะก็คืออัตรา อัตรา ลดนะแต่เหมือนกับการลดครั้งเดียวนะได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์ ก็เอาส่วนลดที่ได้ก็คือ สามเจ็ดสองเจ็ดสามจุดหก นะหารด้วยราคาของหมดทั้งหมดก็คือ สามหมื่นสองพัน คูณห้าเนี่ยตรงนี้นะ หารออกมานะ แสนหกเนี่ยหารด้วยแสนหกเนี่ยก็จะได้ ศูนย์จุดสองสามสองเก้าหก อันนี้ ต่อหนึ่งบาทนะต่อหนึ่งบาทต่อ ราคาเต็มหนึ่งบาทได้ลด ศูนย์จุดสองสามสองเก้าหก ทีนี้อัตราลดพวกนี้ก็จะถามเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าเราได้ต่อหนึ่งบาทคือเราหารกันดื้อๆนะได้ต่อหนึ่งบาทนะเราก็เอาร้อยไปคูณ ศูนย์จุดสองสามสองเก้าหก นะคูณด้วยร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยไปคูณก็ได้ ยี่สิบสามจุดสองเก้าหก นะเปอร์เซ็นต์อันนี้คือได้ลดนะได้ลด ยี่สิบสามจุดสองเก้าหกเปอร์เซ็นต์นะ นี้ มักจะมีการถามต่อแบบนี้กรณีที่มีส่วนลด ซ้อนหลายๆครั้งแต่บางทีก็อาจจะถาม ย่อยๆก็ได้นะก็อาจจะถามว่าได้ส่วนลดที่เป็นเพราะว่าเขาจ่ายเงินสดเนี่ยกี่บาท เราก็ลองคำนวณเป็นทอดๆมานะคำนวณเป็นทอดๆส่วนลดที่จะจ่ายเงินสด ก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ของอะไรของราคาที่เหลือจากการลดครั้งก่อนหน้านั้นน่ะ เราต้องไปหาดีแล้วตีความไม่ได้นะ แต่นี่ก็เราก็ได้แล้วนะเวลาหาจ่ายจริงก็ทำแค่นี้ทำแค่นี้ ก็ ทำความเข้าใจนี่คืออัตราลด หลายครั้งนะอัตราลดหลายครั้ง เอาละวันนี้เราก็คั่นด้วยการทำแบบฝึกหัดนะ ถ้าเขาถามลักษณะเดียวกับโจทย์เราก็ทำเฉพาะสีแดงตรงนี้สองบรรทัดนะไอตัวสีน้ำเงินเนี่ยอธิบายเพิ่มเติมก็ไม่ได้ถามแล้วก็ไม่ต้องไปคำนวณนะอธิบายเพิ่มเติมเผื่อว่าเดี๋ยวเราเจอในข้อสอบอันนี้เข้าใจนะอ่า เอาละต่อไปก็ทำแบบฝึกหัด ข้อที่สี่นะข้อที่สี่ลอกโจทย์ดีๆแล้วก็แจกลายเส้นรู้สึกเราทำบรรทัดเดียวนั่นแหละ นะทำ แบบสีแดงตรงนี้แหละบรรทัดสองบรรทัดตรงนี้นะอ่ะลงมือทำ